ตู้โทรศัพท์เก่านะคะทุกคน ใครมีหนังสือก็มาวางไว้ได้นะคะทุกคน แล้วก็ ใครที่เขาอยากอ่านก็มาหยิบเอาไปเนาะ เดี๋ยวพี่นีก็จะเอาหนังสือ มาวางนะคะทุกคน อันนี้ท้องฟ้า ก็ แจ้งลงนะคะหมอกก็เริ่มเบาบางลงนะคะทุกคน อากาศของวันที่26ธันวาคมนะ พี่นีก็คิดแต่ว่า ห้างร้านจะปิดหมดนะคะวันนี้วันจันทร์นะแต่เปิดนะคะทุกคน วันนี้ร้านเปิดนะคะ พี่นีก็เดินมา ว่าจะไป ก๊อปเป้ทางสถานีรถไฟนะคะทุกคนแต่เผอิญเดิน มา ธนาคารก่อนนะคะทุกคนว่าเรามีเงินไหม <laughs> ก็เลยรู้ว่าร้านเปิดนะคะทุกคน ก็เมือง ที่พี่นีอยู่ก็เก่าแก่นะคะทุกคน ก็ทยอยทุบนะคะ ทยอยทุบไปเรื่อยๆนะคะทุกคนเราก็จะไม่เห็น เก่าๆแก่แล้วนะคะทุกคน เพราะว่า เขากำลังค่อยๆนะ โอ้ เราก็ดีใจนะคะ เพราะว่าเราเริ่ม เห็นแสงตะวันแล้วนะคะทุกคน เพราะหลายเดือนนี่เมฆหมอกปกคลุมอันนี้ก็เป็นเวลา8 โมงกว่าๆนะ เราก็เห็นพระอาทิตย์โผล่นะคะทุกคน <laughs> ก็จะเป็นความสุขเนาะถ้าเราเห็นพระอาทิตย์ ก็จะงงมากนะคะทุกคน หน้าหนาวพี่นีก็ไม่รู้ว่าพระอาทิตย์ขึ้นตรงไหนนะทุกคน เป็นเวลา เกือบ9 โมงเช้าแล้วนะคะทุกคน อันนี้ก็ดอกคิดถึงนะคะทุกคนก็จะอยู่ตลอดนะคะดอกคิดถึงนะคะ พอเราได้รับแสงแดดเราก็จะมีความสดชื่นเนาะต้นไม้นี่เวลาหน้าหนาวก็ จะอยู่อย่างนี้นะคะทุกคนเดี๋ยวเขาก็จะกำลังจะผลิเปลี่ยนของเขาไปเรื่อยๆเนาะ สถานีรถไฟนะคะ ถ้าเสร็จแล้วก็จะสวยงามมากนะคะทุกคนอันนี้ก็เป็นเมืองคนองนะคะคนที่เพื่อนๆที่ย้ายไปอยู่เมืองไทยแล้วไม่ได้กลับมา สวิตเซอร์แลนด์นะคะพี่นีก็เก็บภาพมาฝากนะคะว่า ทุกอย่างเมืองนี้ก็เริ่มเปลี่ยนแปลงโดยความที่เจริญรุ่งเรืองเนาะตึกเก่าๆเขาก็ทุบ ไปเกือบจะหมดแล้วนะคะค่อยๆทยอยนะคะทุกคนอันนี้ก็จะเป็น โรงพักเก่าเนาะ แล้วก็จะเป็น ของซันเดอะสเปกตักนะซัน โรงละครเนาะที่เขามาจัดงานกันนะคะทุกคนงานไทย งานอะไรนะทุกคนค่ะ <laughs> นี่ก็จะเป็นโบสถ์ของ แคทอลิกนะคะทุกคนที่นักเรียนนะคะสอน ศาสนาคริสต์นะคะทุกคนก็ได้พังลงทุบลงแล้วนะคะทุกคนเขาก็จะสร้างใหม่เนาะ ก่อนก็จะเป็นโบสถ์ที่ ของคนคริสต์นะคะมากราบมาไหว้กันนะคะทุกคน คริสต์ ศาสนาคริสต์โรงเรียนนะคะโรงเรียน นี่ก็จะเป็นห้องที่ว่า จัดสำหรับ เด็กๆมาออกกำลังกายที่โรงเรียนเด็กเล็กที่จะมาเล่นยูโดนะยูโดนะคะทุกคนก็เดือนหนึ่งไม่แพงนะคะสำหรับเด็กๆมาเล่น ยูโดนะของรัฐบาลนะคะทุกคน ก็เริ่มจะ เจริญนะคะทุกคนอันนี้ก็หน้าหนาวนะคะก็จะมีโลโต้ให้เราเล่นทุกวันเสาร์ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะทุกคน กิ่ง เราก็จะเห็น ใบไม้นะของเดือนธันวาเนาะก็กำลังเริ่ม จะผลิใบนะคะเพราะว่าปีนี้ได้ฝนเยอะมากนะคะทุกคน ได้ฝนมาก ก็เลยเราก็จะเห็น พอมีแดดหน่อยเราก็จะเห็น ใบไม้ผลิแผ่มนะคะทุกคนค่ะ อันนี้ดอกอะไรเอ่ยคล้ายๆดอกพุละหงบ้านเราเนาะทุกคน ดอกอะไรเนาะ <laughs> ดอกจำปาดอกอะไรเอ่ย คนก็เริ่ม วันนี้ไม่ปิดนะคะเป็นวันจันทร์ที่26นะคะทุกคน อันนี้เราข้ามถนนได้เนาะเพราะว่าเราข้ามทางม้าลายนะคะทุกคน รถก็จะจอดให้เรานะคะ ไม่ชนนะคะทุกคน <laughs> เราก็จะเห็น หิมะบนภูเขานะคะพบแป๊บๆนะคะทุกคน บนภูเขานะคะทุกคน ที่นี่ก็เก็บ ภาพบรรยากาศยามเช้านะคะทุกคนเอามาฝาก นิดๆหน่อยๆนะคะเช้าวันจันทร์ของวันที่26รถประจำทางนะคะที่เข้าเมืองโลซานนะคะทุกคน กับ โลซาน แล้วก็ไปถึงบูซินี่นะคะทุกคน วันนี้คนก็ทำงานตามปกติเนาะถ้าไม่ได้หยุดนะคะทุกคนร้านห้างสรรพสินค้าเปิดตามปกตินะคะทุกคนวันที่26ธันวานะคะทุกคนค่ะ เราก็พี่นีก็เก็บภาพบรรยากาศนิดหน่อยๆนะคะ มาฝากแค่นี้นะคะขอให้ทุกคนมีความสุข ทุกสิ่งทุกอย่างที่ไม่ดีก็ขอให้หายไปนะคะให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะทุกคนขอให้ สุขๆมีแต่ความสุขร่งมั่งมีสีสุขไม่เจ็บไม่จนคนที่เจ็บป่วยก็หายปวดหายเมื่อยนะคะทุกคนขอ ให้หายเจ็บหายป่วยให้ร่ำให้รวยนะคะทุกคนค่ะสวัสดีปีใหม่นะคะ ปีเก่านะคะเดี๋ยวก็เราก็ ร่ำรวยเงินทองต้อนรับปีใหม่สุขภาพแข็งแรงนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ